พุทธังอาปิปุสเสยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาโอตังภะคะวันตังอะติวาเทวีอิเบนะสังเกตนาตังสังฆังอาเปจานปะชะดามะบายพาสวาขาโตภะคะวะตาัณโมตัมังนะมัสสมี इमना साकालेना थां संकं अपिकुचा यामा खखवा तो सावा का संको samkhang amā me का सब्धां थां धित

ປັນເຕມະຍັງກະທັມກຸນຍັງສາມິນາອະນຸໂມທິຕາຟັງສາມິນາກຸນຍັງໄມຫັງຄາ สามัทีมว่านี่จำเรื่อนเดิมเออต้นกระนือจำมรื่องเดิมก็อุทิศกาะเถิงดวงวิญญาณของพ่อจันเท่งผู้ที่ลงหัแล้วเนาะเออยนาิโยมญนาติพี่น้องม่างวงกันมันนี่กันทงคิด บุตรบุญสมบูรณ์กุศลเป็นทางเล่นของตนไปแล้วก็ชวนกองแจกเนาะเจอกองบุญไม่ถวายให้วัดดงเห็นเออกองบุญกองต่อไปถวายให้วัดบ้านกุศแลนเออกองบุนนี้กองที่สามต่อไปฮั้นเออกระวายให้วัดบ้านสองห้องส่วนต้นกระลึกไงที่เราเห็นอยู่ทางหน้านี้ เอ่อถาวายให้วัดนาโบสีพัฒนารามมีจำนวนปัจจัยอยู่ทั้งหมดในตัวใหญ่เก้าล้านกีบเนาะนอกนั้นแล้วทางลูกล้านเออพร้อมด้วยกระ0าแสนกีบเนาะเออปัจจัยที่ญาติโยมญาติพี่น้องได้ประกอบส่วนโมธนาทางลูกล้านก็ได้ เก็บรวมรวมมาแล้วก็ถวายเป็นเงินสังวัดกจำน,นวนหาวัดวัดลหาเสนกิจสาธุขออนมโมธานานั่นจะพาเจรศรัทธานำลูกหลานญาติโยมทุกผู้ทุกคนที่ประกอบส่วนโมธานา ोटी अफ्ठा शरण कसा मैं सलना सत्ता मैं अम्मा शरण कसायापी शखना सत्ता मैं अखा शरण कसा मैं दियाना सत्ता मैं दिफुका शरण कसा मैं दादिया सलना सत्ता मैं दिखा शरण कसा दादिया ขังสละนังคตสามีกาดิปิสังขังสระนางคาสามิปีสละนาขมานังนิธินานามาพันติปานาจิปตตาเวระมณนีศิขาปัทถังสมาทิยามิปานาจิปตตาเวระมณนีศิขาปัทถังสมาทิยามิอธินาธนาเวระมณนีศิขาปัทถังสมาทิยามิอธินาธนาเวระมณนีศิขาปัทถังสมาทิยามิขาเมสุวิสัจจลาเวระมะน สิกขาปิษิษาิย์มิษย์ศิมิสศิษยเิลมณิสิษย์ิยาศิย์ิย์ศิษย์ศวษย์ิษิ์ิษยาศิยาศิย์ิย์ศิษย์าิษย์ศิษย์ศิษิยาศิษย์ศิษย์ิย์ศิษย์าิธยนาเวล์ศิษิิษย์ศิษยาศิษยิยาิลยมศิย์ศาษย์มาษย์ศิวิมิษาปิษย์ศิษิยามิยาิย์ินิษฑิ ขาปเานิสิเลนาสูกาติยันติสิเลนาภพกสัมทานสิเลนานีปุติยันติตตามาติลังวิโสทีสุปันเตสสุปันเตสสเนตาวั่างอาหักอาวลาวิเศษนันพาวนัยบวาสารนาผมมาจตฐานที่นี้เป็นทั้งในเป็นใตคอยพากันชเจ้าจาาตยปิทุท้นลานา ีกตละลกกานกระเตียมจเจ็ดเตรียมรักเขาผัสวน